นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เคยได้ยินคนหลายคนพูดอย่างยิ่งในศักดิ์ศรีว่าคนอย่างผมเงินซื้อไม่ได้ แต่ทันทีที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้ทองหรือว่าเพชรมาซื้อเนี่ยนะ คำว่าเงินซื้อไม่ได้ก็หมดความหมาย ยอมตกเป็นทาสของกิเลสที่ชื่อความโลภ อย่างง่ายดาย เพราะความโลภนี่ไม่รู้จักคำว่าพอ รวยน้อยก็อยากจะรวยมากรวยมากก็อยากจะแข่งบารมีกับเศรษฐี เป็นเศรษฐีระดับจังหวัดก็อยากจะเป็นเศรษฐีระดับประเทศ อยากจะเป็นเศรษฐีระดับโลกความโลภจึงเป็นตัณหาที่แก้ไขให้พ้นจากจิตใจได้ยาก คุณเสมาโคมธรรมเล่าถึงนายบุญ ว่าในบุญน่ะเป็นข้าราชการระดับเสมียนอำเภอ ตำแหน่งงานกับเงินเดือนไม่ได้สะดุดใจใครทั้งสิ้นก็อืมตำแหน่งเสมียนจะไปสะดุดใจใครที่ไหนอะ แต่ว่าสาวน้อยสาวใหญ่มักจะแวะถามโน่นถามนี่เขาอยู่เสมอ โดยเฉพาะพันนีลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน จะแวะไปหาเขาที่ศาลากลางจังหวัดเป็นประจำ เพื่อรอไปทานข้าวมื้อเที่ยงด้วยกัน เรื่องก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าในบุญเนี่ยเป็นผู้ชายในอุดมคติของผู้หญิงส่วนใหญ่ เขามีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆดาราหนังไทยที่เป็นดาวค้างฟ้าในยุคนั้น นิสัยใจคอก็อ่อนโยนนอบน้อมถ่อมตัวยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เป็นนิจ รอยยิ้มแบบไร้เดียงสาของเขาเป็นเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งอ่าเห็นแล้วหัวใจมันจะละลาย ด้วยเหตุที่ว่านี้ก็เลยลือกันให้สัตว์ ว่าพันนีลูกสาวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ยอมรับมั่นกับตำรวจระดับสารวัตร คงมีเจตนาจะจับเสมียนหนุ่มให้จงได้ ในที่สุดหล่อนก็ปาดหน้าคว้านายบุญถึงไปเป็นเจ้าบ่าวได้สมความปรารถนาจริงๆทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่ที่พยายามทอดสะพานให้นายบุญถึงอกหักไปตามกัน ความลับก็คือพันนีเองก็สวยไม่ใช่เล่น มีส่วนเหมือนดาราสาวที่เป็นพรีเซนเตอร์ชื่อดังในปัจจุบัน ประมาณว่าสวยล้ำนำสมัยยิ่งกว่าผู้หญิงหลายๆคนในยุคของหล่อน การแต่งงานกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้านบรรเลงเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านคนนี้มีฐานะเป็นปึกแผ่นมีสวนทุเรียนหลายสิบไร่แล้วก็มีอิทธิพลพอตัว บุญถึงก็เลยเหมือนกับหนูตกถังข้าวสารอ่า พอแต่งแล้วพ่อตาก็ยังช่วยอนุเคราะห์ปลูกบ้านให้เป็นเรือนหออยู่กินกันสองผัวเมีย อย่างมีความสุขจนน่าอิจฉานะ ถ้าเรื่องมันปิดฉากจบลงแค่นี้ก็คงจะดีไม่น้อย เหมือนนิยายรักที่จบแบบ happy ending แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่ มันเพิ่งจะเปิดฉากของเรื่องที่ชักนำพระเอกให้เป็นผู้ร้ายไปทีละนิดอย่าง อืมเหลือเชื่อ กล่าวคือเมื่อได้เป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็ทำให้บุญถึงรู้ ว่าในบรรเลงพ่อตาเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านใจซื่อมือสะอาด แต่ว่าสร้างอิทธิพลมืดอย่างกว้างขวาง สัมปทานรถเมล์โดยสารระหว่างจังหวัด ก็ ตกเป็นของนายบรรเลง บาร์เหล้าที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอก็เป็นของเขา อันว่าบาร์เหล้าแห่งนี้มีผู้หญิงไว้บริการแขกนักเที่ยวด้วย นักดื่มนั่งดื่มที่บาร์จนมึนกำลังสวยแล้ว ขึ้นไปชั้นบนนะ เลือกสาวๆในตู้กระจกแล้วพาไปขึ้นห้องได้เลย สนนราคาชั่วคราวก็สามสิบบาทสมัยนั้นนะนะ สามสิบบาทถ้าสวยน้อยหน่อยแต่ถ้าสวยโดนใจนี่จะสูงถึงสี่สิบห้าสิบทีเดียว อันเป็นสนนราคาใน ยุคที่ทองหนักหนึ่งบาทซื้อขายกันสี่ร้อยเวลานั้นนะเหมาะกับนักเที่ยวกระเป๋าหนักเท่านั้น สำหรับบุญถึงผู้เป็นเขยใหม่ เมื่ออยู่กินกับลูกสาวคนสุดท้องของนายบรรเลงก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องรู้สายสนกลในของครอบครัว ต้องลาออกจากราชการมาช่วยงานพ่อตาดูแลท่ารถเมล์ย่านชานเมือง ไม่ให้ผู้มีอิทธิพลรายอื่นมาเรียกค่าคุ้มครอง ส่วนการเงินนั้นพันนีก็ดูแลอยู่ก่อนแล้ว ตกค่ำบุญถึงยังต้องแต่งชุดหรูไปดูแลกิจการบาร์เหล้าซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ที่นายบรรเลงซื้อไว้หมดทุกคูหาเพื่อทำเป็นบาร์ขนาดใหญ่ โดยแบ่งบาร์ออกเป็นสองโซนด้วยกันคือห้องแอร์เย็นฉ่ำมีสาวสวยเป็นเด็กเสิร์ฟ สำหรับต้อนรับข้าราชการระดับสูงและคนฐานะดี กับห้อง open air บรรยากาศธรรมชาติต้อนรับนักดื่มทั่วไป โซนห้องแอร์เนี่ยถือว่าเป็นของแปลกใหม่เพราะ air condition เพิ่งจะมีขายในเมืองไทยได้ไม่นานเวลานั้น แต่ละเครื่องราคาแพงหูฉี่ แล้วกินไฟแรงมาก ราคาสุราอาหารก็เลยแพงตามไปด้วย ส่วนโซน open air เนี่ยคิดราคาปกติแพงกว่าร้านทั่วไปนิดหน่อย ตอนที่สั่งให้บุญถึงทำหน้าที่ผู้จัดการบาร์ห้องแอร์ นายบรรเลงก็เรียกเขาไปพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว อืมบาร์ห้องแอร์นี่มันสำคัญมากนะ มันเป็นสถานที่พูดคุยความลับทุกอย่างของอำเภอแห่งนี้ ภารกิจของแกนอกจากบริการทุกระดับประทับใจแล้ว ก็จงตีสนิทกับคนเหล่านี้ให้มากเข้าไว้ถ้ารู้ความลับอะไรที่มันสำคัญสำคัญก็รีบมาบอกให้จะรู้ด้วย ความลับแบบไหนนะครับคุณพ่อ ก็ อย่างเรื่องยื่นซองประมูลการก่อสร้าง เรื่องขนย้ายของเถื่อนจากภาคเหนือลงสู่ภาคกลาง เรื่องจ้างมือปืนไปเก็บฝ่ายตรงข้าม หน้าที่แกนั่งฟังเฉยๆไม่ต้องไปออกความเห็น ยกเว้นว่าพอมีอะไรสนับสนุนให้เขาได้บ้างก็สนับสนุนเขาไป เออดูถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนกับคล้ายๆเราจะ เข้าข้างคนทุจริตนะครับแกคงลืมไปแล้วว่าฉันเป็นผู้มีอิทธิพลของถิ่นนี้ แกเคยเป็นแค่ข้าราชการระดับล่างคงไม่รู้ไส้พุงของเจ้านาย ซึ่งส่วนใหญ่ มักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ต้องดูอื่นไกล แม้แต่กำนันอุดมก็ยังตั้งซุ้มมือปืนรับจ้างเอาไว้บริการคนระดับสูงที่คิดกำจัดศัตรูทางการค้า เรื่องแบบนี้แกต้องเรียนรู้จากฉันให้มาก ลำพังตัวแกเองสุภาพอ่อนโยนเข้าไหนเข้าได้อันเนี้ยดี เป็นบุคลิกภาพที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเพิ่มความฉลาดจากฉันเข้าไปอีกหน่อย ไม่ช้าแกก็จะไปได้สวยบนเส้นทางที่ฉันปูไว้ให้ ทีแรกนายบุญถึงก็ตกใจมาก เอาเรื่องที่ได้ฟังจากพ่อตาไปปรับทุกข์กับพันนี แต่ว่าคำตอบที่ได้ก็คืออันนี้มันเป็นธุรกิจของครอบครัวนะพี่ อ่า พี่เป็นเขยใหม่ก็ต้องพยายามปรับตัว เข้ากับมันให้ได้ ทุกอย่างที่พี่เคยรู้เคยเห็นนะมันไม่ได้ใสสะอาดอย่างที่เข้าใจหรอกนะ เราอยู่ท่ามกลางคนเหล่านี้ก็ต้องรู้จักหาทางตักตวงผลประโยชน์ให้ครอบครัว ต่อให้ทางเราไม่ทำคนอื่นเขาก็ต้องทำแทนเราอยู่ดี นึกซะว่าเป็นช่องทางที่มันจะนำเราไปสู่ความร่ำรวย พี่ลืมเรื่องที่พี่เคยรับราชการเป็นเสมียนแล้วพี่จะอยู่กับมันได้อย่างสบายใจนะ ภรรยาสาวสวยเห็นสามีเครียดกับสิ่งที่เกินความคาดฝัน ก็มอบความสุขให้เขาคลายเครียด ระหว่างพร่ำพรอดกันก็พูดเกลี้ยกล่อมให้บุญถึงได้เข้าใจแนวทางการทำงานมากยิ่งขึ้น ชี้แนะให้เห็นว่าใครๆเขาก็ทำกันอย่างนี้ถ้าเราไม่ทำก็จะดูกระไรอยู่ กล่อมอย่างที่ว่าเนี่ยหลายคืนเข้าจนเขาเริ่มคล้อยตาม เพราะความชั่วมันเหมือนพายเรือตามน้ำนะไม่ต้องพายเลยเรือมันก็ไหลไปตามกระแสน้ำอยู่แล้ว เพราะสุดท้ายที่ปลายน้ำเนี่ยมันมีเงินก้อนใหญ่รออยู่ คนที่เคยบอกว่าอย่างผมนี่เงินซื้อไม่ได้อะ อันนี้คงจะเป็นเงินจำนวนน้อย แต่หากเป็นเงินก้อนใหญ่มันยากนักที่ใครจะกล้าปฏิเสธ สำหรับนายบุญถึงเคยกินเงินเดือนเสมียนไม่กี่ร้อยบาท แต่คราวนี้ได้เงินเดือนจากพ่อตาถึงห้าพัน ขนาดในอำเภอยังได้เงินเดือนน้อยกว่าเขานี่ วันแรกที่รับเงินจากฝ่ายบัญชี นายบุญถึงถึงกับใจเต้นแรงดีใจแทบระงับไม่อยู่จำนวนของมัน เท่าเงินเดือนเสมียนทั้งปีทีเดียว เรื่องที่เคยมองพ่อตาในแง่ลบก็กลายเป็นคิดผิดคิดใหม่ได้ เขาสามารถแบ่งเงินเดือนไปตอบแทนพระคุณพ่อแม่ถึง สองพัน บาท สร้างความตื่นเต้นให้แก่ท่านทั้งสองเช่นเดียวกันให้ศีลให้พรเขายกใหญ่ ที่เป็นลูกกตัญญูรู้คุณท่านตอบแทนพระคุณเมื่อถึงเวลาอันควรตอบแทน เขาหายตะขิดตะขวงใจเรื่องที่มีสำนักนางโลมเปิดให้บริการอยู่ชั้นบนของบาร์เหล้า เกิดความคิดอย่างใหม่ว่าผู้หญิงหากินเนี่ยต้องมีไว้ คนกลัดมันจะได้มีที่ระบายความเครียด ไม่ริอ่านทำชั่วฉุดคร่าผู้หญิง คดีอาชญากรรมประเภทฆ่าปิดปากนี่จะได้ลดลงบ้าง แสดงว่าอำนาจของเงินเปลี่ยนได้แม้กระทั่งความคิดที่เคยดีงาม จนสามารถหาเหตุผลมาโต้แย้งแทนความชั่วได้ ระหว่างปฏิบัติภารกิจที่นายบรรเลงมอบหมายให้ นายบุญถึงตื่นเต้นกับทุกเรื่องที่ได้ยินจากการพูดคุยของคนชั้นสูง บางโต๊ะก็พูดกันอย่างเปิดเผยถึงเงินก้อนเขื่องที่ประมูลงานได้ เพราะว่าไปติดสินบนใครมาบ้าง แล้วก็จะสั่งอิฐหินดินทรายจากใครถึงจะราคาถูกที่สุด เพื่อให้มีเงินส่วนเกินเอามาแบ่งเฉลี่ยกันคนละแสนสองแสน บางโต๊ะเป็นมือปืนรับจ้างติดตามเจ้าของซุ้มมือปืนมานั่งพูดคุยหารือกันเรื่องค่าจ้าง แล้วก็เป้าหมายที่จะต้องไปจัดการ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องแปลกๆที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน แม้กระทั่งเรื่องขนยาเสพติดจากที่นั่นไปส่งที่โน่น แต่ว่าทุกโต๊ะรู้ว่าเขาเป็นลูกเขยผู้ใหญ่บรรเลง มีอะไรก็พูดออกมาได้ไม่ต้องปิดบังอำพรางเพราะว่าติดขัดตรงไหนผู้ใหญ่รู้เข้าก็จะยื่นมือช่วยเหลือให้ราบรื่นทันที นายบุญถึงเป็นกระบอกเสียงให้คนระดับสูงเหล่านั้น เพื่อสื่อไปถึงนายบรรเลงซึ่งมีอิทธิพลคับอำเภอ จะเหนือกว่ากำนันซะด้วยซ้ำ จนแว่วว่าเลือกตั้งสมัยหน้านี่ตำแหน่งกำนันอาจจะมีโอกาสเปลี่ยนมือเป็นของนายบรรเลง เมื่อเวลาผ่านไปสองสามเดือน บุญถึงก็เริ่มเปลี่ยนบทบาทตัวเองที่คุ้นชินกับการเป็นคนระดับล่าง ทำตัวได้สมกับเป็นผู้จัดการบาร์เหล้าอิทธิพล ที่สามารถเปิดชั้นบนเป็นสำนักนางโลมได้อย่างเปิดเผยเย้ยเงื้อมมือกฎหมาย บรรดาชายฉกรรจ์ร่างใหญ่หน้าตาเหี้ยมเกรียมซึ่งอยู่ในบาร์ ทุกคนมีอดีตเป็นนักเลงหัวไม้ภายใต้บารมีของนายบรรเลง อดีตผู้กว้างขวางที่เป็นผู้ใหญ่บ้านได้ก็เพราะลูกบ้านหวาดกลัวจนหัวหด ก็เลยพร้อมใจกันลงคะแนนเสียงให้เป็นใหญ่จะได้หยุดอาละวาดเสียที ความลับเหล่านี้นายบุญถึงได้รู้ในภายหลังทีละเรื่องสองเรื่อง รวมทั้งการได้เป็นขาใหญ่ปกครองเหล่าชายฉกรรจ์ที่เป็นนักเลงคุมบาเหล้า ทุกอย่างที่ประดังกันเข้ามาค่อยๆหล่อหลอมเขาจากคนดีให้เห็นดีกับเรื่องชั่วๆไว้ทีละเล็กทีละน้อย จนครึ่งปีผ่านไปเขาก็สวมบทบาทคนชั่วได้อย่างสนิท รู้จักการวางตัวเป็นผู้มีอิทธิพลที่ใครก็ต้องยำเกรง ติดตามภรรยาสาวสวยไปหัดยิงปืนให้แม่นๆแล้วก็ทำทุกอย่างที่ผู้ทรงอิทธิพลพึงมีไว้ป้องกันตนเอง รวมทั้งใช้มันจัดการกับคนที่กีดขวางทางปืนด้วย หนึ่งปีผ่านไปพันนีให้กำเนิดทายาทสืบสกุลกับเขาเป็นคนแรก บุญถึงก็ไม่มีอะไรที่จะต้องลังเลอีกทีนี้ยินดีทำทุกอย่างตามคำสั่งของพ่อตา ซึ่งฉลาดในเรื่องชั่วๆทุกชนิด เขาเริ่มไว้หนวดเรียวเหนือริมฝีปากช่วยให้ใบหน้าอันหล่อเหลาน่ะดูน่าคร้ามเกรงแล้วก็น่าเชื่อถือในความเป็นผู้ทรงอิทธิพลมากขึ้น มาถึงนาทีนี้ นายบุญถึงจะต้องทำหน้าที่คนกลาง ติดต่อสื่อสารกับขบวนการขนยาเสพติดจากภาคเหนือ เพื่อจะส่งผ่านไปสู่ทุกภูมิภาค โดยมีส่วนแบ่งเป็นรายชิ้น แต่ว่าจำนวนเป็นแสนๆซึ่งหมายถึงจำนวนยาเสพติดนี่จะต้องมีมูลค่าเป็นสิบสิบล้านกระจายกันไปมอมเมาชนในชาติอย่างหนัก เขาสามารถเป็นสื่อให้มือปืนรับจ้างตามซุ้มต่างๆได้มีงานทำอย่างทั่วถึง โดยมีรายรับจากผู้ว่าจ้าง แล้วก็ยังมีงานนอกกฎหมายอีกหลายเรื่องที่เขาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เล่ากันสามวันสามคืนก็มาจบ เมื่อตอนที่เขามีลูกคนที่สาม นายบุญถึงก็เปลี่ยนฐานะจากพระเอกเป็นผู้ร้ายเต็มตัว เรื่องวัดวาอารามนี้เลิกพูดถึง ไม่เคยไปทำบุญฟังเทศ นานเต็มทีแล้ว ที่สำคัญ นายบรรเลงพ่อตาได้เป็นกำนันคนใหม่ตามคาด ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็เลยตกมาถึงเขา ซึ่งเป็นลูกเขย เพราะว่าใจถึงใจนักเลงยิ่งกว่าลูกชายของตัวกำนันเอง ซึ่งแต่ละคนก็สำรวยชอบวางท่าเป็นลูกผู้มีอิทธิพล แต่เอาเข้าจริงก็หลบไปซื้อที่ปลูกบ้านอยู่ในกรุงเทพ ใช้เงินที่พ่อหามาได้ซื้อความสุขไปวันๆในแบบหนุ่มเจ้าสำอางทั้งหลายที่เอาดีในทางชั่ว มีแต่พันนีน้องสาวคนสุดท้องเมื่อได้นายบุญถึงมาเป็นคู่ครองก็เลยกล่อมซะอยู่หมัด เข้าทำนองหญิงร้ายชายเลวไม่งั้นก็จะอยู่กันไม่ราบรื่น ชั่วโมงนี้ก็มีเพียงแต่คุณพ่อของเขาเท่านั้นที่สามารถเตือนสติบุญถึงได้ แต่การเตือนแต่ละครั้งก็ห่างกันเป็นปีๆเออเอ็งแวะมาเยี่ยมบ้านวันนี้ก็ดีแล้ว พ่ออยากจะเตือนอะไรเอ็งสักหน่อยนะ ได้ข่าวว่าตอนนี้เอ็งทำตัวนอกลู่นอกทางใหญ่แล้ว ไอ้เรื่องผิดกฎหมายนะให้มันน้อยลงหน่อย เอ็งมีลูกถึงสามคนพลาดพลั้งเป็นอะไรไปลูกจะหาใครเป็นที่พึ่งได้อีก รู้ไหมว่าตำรวจเนี่ยเขาทันสมัยกว่าเมื่อก่อนเยอะ ตอนพ่อยังหนุ่มแน่นนะมีแต่พลตระเวนแก่ๆเดินเคี้ยวหมากปากแดงเนี่ยผู้ร้ายมันไม่กลัวหรอก แต่สมัยนี้เขามีโรงเรียนพลตำรวจไปจนถึงโรงเรียนนายร้อยตำรวจ คนพวกนี้เป็นรุ่นหนุ่มไฟแรง ไม่ตกอยู่ในอิทธิพลของใคร ถ้าเอ็งล้างมือจากงานผิดกฎหมายได้ก็จงรีบล้างตัวถอนตัวออกมาซะก่อนจะสายเกินแก่ เสียงเตือนสติของพ่อยังดังไม่พอ ยังส่งไปไม่ถึงจิตใจที่ถูกห่อหุ้มด้วยเงินตราจนหนาแน่น พ่อก็เลยฉวยโอกาสที่เขาแวะมากราบแล้วก็เอาเงินมามอบให้ ชวนนายบุญถึงไปกราบนมัสการหลวงพ่อที่วัดกลางหมู่บ้านซึ่งท่านเคยเป็นพระอุปัชฌาย์ ตลอดหนึ่งพรรษาที่เขาบวช ท่านอบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรม สึกแล้วถึงได้ทำงานเป็นเสมียนอำเภอ ตอนนี้หลวงพ่อมีตำแหน่งเป็นสมภารแล้วก็เป็นพระนักปฏิบัติ มีปกตินั่งเจริญกรรมฐานขจัดกิเลส ว่างจากการปฏิบัติธรรมก็จะทำหน้าที่เป็นพระนักพัฒนา ภูมิจิตภูมิธรรมของท่านสูงมาก แต่จะสูงขนาดไหนก็เหลือวิสัยที่สาธุชนทั่วไปจะรู้ได้ รู้อย่างเดียวว่าท่านนั่งทางในเห็นเหตุการณ์ในอนาคตได้แม่นเหมือนกับมีตาทิพย์ เมื่อพ่อพาลูกชายไปกราบท่านบนกุฏิ คำแรกที่ท่านเอ่ยทักก็คือเออมาได้ถูกเวลาพอดีนะ เออไม่งั้นเขาก็ไม่รู้จะส่งข่าวถึงเองได้ยังไง ข่าวอะไรครับหลวงพ่อ ก็ข่าวที่ข้าฝันถึงเองไงหืม ท่านจะพูดอย่างนี้แทนเสมออ่าแทนคำว่ารู้เห็นด้วยทางใน ข้าฝันไปว่า เองน่ะตกอยู่ท่ามกลางกองเพลิงที่กำลังลุกไหม้ จนเปลวไฟพุ่งสูงถึงก้อนเมฆ แต่ว่ามีช่องว่างอยู่แห่งหนึ่ง พอให้เองอพยพลูกเมียหนีตายออกมาได้ แต่ในฝันน่ะข้าเห็นเองยืนลังเลอยู่ ก็เลยอยากจะส่งข่าวไปเตือนให้รู้ ตลอดหนึ่งพรรษาที่บุญถึงปรนนิบัติหลวงพ่ออย่างใกล้ชิดนั่น ท่านไม่เคยพูดล้อเล่นสนุกปากกับใครเอ่ยคำไหนเป็นคำนั้น กล่าวแต่ความสัตย์จริงเสมอมาวาจาของท่านจึงเป็นวาจาสิทธิ์พูดอะไรก็จะเป็นอย่างที่ท่านพูดอย่างน่าอัศจรรย์ เขาเองก็ไม่ใช่คนชั่วโดยกมลสันดาน หากแต่ถูกสิ่งแวดล้อมชักนำไปให้เป็นไป เมื่อได้ฟังท่านตักเตือนเป็นในๆถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ก็ทำเอาเขาขนลุกซู่ไปหมด เชื่ออย่างสนิทว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาจริงๆขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อมากครับ ผมทราบแล้วว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไงบ้าง เข้าใจก็ดีแล้ว ทางผิดหลงเดินเข้าไปก็เสียเวลาเปล่า ชักเท้ากลับออกมาตอนนี้ยังทันอยู่ อย่าเผลอปล่อยให้มันถลำลึกยิ่งกว่านี้ประเดี๋ยวจะแก้ไขไม่ทันจำคำเตือนของหลวงพ่อไว้นะ กราบลาหลวงพ่อพระอาจารย์แล้วก็ขับรถพาพ่อไปส่งที่บ้านแล้ว บุญถึงก็เริ่มตระเตรียมการอพยพครอบครัวไปอยู่ที่อื่นโดยด่วน โดยอ้างกับพันนีผู้เป็นภรรยาว่าเขาซื้อบ้านจัดสรรหลังใหม่ไว้ที่กรุงเทพ อยากจะให้พาลูกๆไปอยู่ฉลองวันขึ้นบ้านใหม่หน่อย กรุงเทพกับบ้านเราที่นี่ก็อยู่ห่างกันไม่กี่ร้อยกิโลเมตรขับรถไปกลับได้ในวันเดียว เขาจะรีบตามไปสมทบโดยเร็วที่สุด ภรรยาของเขามีพี่ชายอยู่กรุงเทพถึงสามคน เมื่อรู้ว่าบุญถึงแอบไปซื้อบ้านไว้ก็ดีใจ เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า พาลูกๆสามคนขึ้นรถตู้ของบริษัทรถเมล์โดยสารซึ่งเป็นกิจการของครอบครัว เดินทางเข้าสู่เมืองหลวงในวันรุ่งขึ้น บุญถึงอยู่ทางนี้ก็รีบสืบหาข่าวจากสายลับของตำรวจ ที่เป็นพวกเดียวกันกับกำนันนักเลงพ่อตา ทำให้รู้ว่าสำนักงานใหญ่ของตำรวจในกรุงเทพจับตาดูพฤติการของผู้มีอิทธิพลมืดมานานแล้ว เคยกระซิบเตือนให้กำนันรู้ แต่ว่ากำนันเชื่อมั่นในอิทธิพลของตัวยังดำเนินการผิดกฎหมายต่อไปตามปกติ บุญถึงรู้จักนิสัยพ่อตาดีรู้ว่าต่อให้เป็นเขาก็เตือนสติพ่อตาไม่ได้ ยิ่งเตือนให้ล้างมือจากธุรกิจนอกกฎหมายนี่ยิ่งร้ายใหญ่ เผลอๆจะบาดหมางถึงขั้นเข้าหน้ากันไม่ติด นอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังเตือนใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว เนื่องจากวงจรอุบาทนี้มีเงินหมุนเวียนวันละหลายแสน ในยุคที่น้ำอัดลมขวดละบาทเดียว มันเย้ายวนจนไม่มีใครอยากจะถอนตัวไปจากมัน ไม่ว่าจะเป็นนักเลงคุมบาร์นักเลงคุมซ่องตลอดจนมือปืนและแก๊งยาเสพติด หากคำพยากรณ์ของหลวงพ่อปรากฏเป็นความจริงเมื่อไหร่ จุดจบจะต้องมาถึงทุกคนรวมทั้งกำนันพ่อตาของเขาซึ่งเป็นจอมอิทธิพลด้วย สิ่งสำคัญก่อนจะล้างมือจากธุรกิจนอกกฎหมาย เขาต้องค้นหาหลักฐานที่เป็นเอกสารลับเผาทิ้งให้หมด โอนเงินในบัญชีส่วนใหญ่ไปเข้าบัญชีคุณพ่อไม่ต้องกลัวถูกใครดัดหลัง สมัยนั้นยังไม่มีวิทยาการติดตามกระแสการเงินอย่างเข้มข้นอย่างตำรวจสมัยนี้ ทุกอย่างที่เร่งทำลงไปเป็นความลับสุดยอด รู้เฉพาะตัวเขาเพียงคนเดียวแม้แต่พันนีก็ยังไม่รู้ แต่กว่าจะดำเนินแผนลับแล้วเสร็จก็กินเวลาร่วมครึ่งเดือน สายตำรวจคนเดิมแวะมาเตือนอีกว่ากองปราบพิเศษจากกรุงเทพจะยกกำลังมา โดยมีหน่วยทหารเข้าร่วมปฏิบัติการกวาดล้างมิจฉาชีพครั้งใหญ่ เจตนาของหน่วยเหนือต้องการกวาดล้างให้สิ้นซากให้อิทธิพลสูญพันธุ์ไปจากแถบถิ่นนี้ แต่ว่ากำนันบรรเลงยังวุ่นอยู่กับการติดต่อสื่อสารกับสายลับในกรุงเทพ ยังเชื่อไม่สนิทว่าเขากับผู้มีอิทธิพลในฝ่ายคนมีสีจะถูกกวาดล้างจริงๆบุญถึงเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ตั้งแต่ได้รับคำเตือน จากพ่อแล้วก็หลวงพ่อ แต่ถึงยามคับขันเหตุการณ์ยังฉุกละหุกอยู่ อยู่ๆเขาจะขับรถเข้ากรุงเทพทันทีอาจจะถูกเข้าใจผิดกลายเป็นเขารู้รู้เห็นเป็นใจให้ตำรวจกองปราบบุกทลายอิทธิพลเถื่อน แล้วตกเป็นศัตรูของพ่อตาชนิดอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันไม่ได้ บุญถึงก็จำต้องทิ้งรถยนต์ส่วนตัวไว้ที่หน้าบาร์เหล้าหาที่ลับตา ปลอมตัวเป็นคนพเนจรเสื้อผ้าหลวมลุ่มร่ำมีหมวกปีกกว้างรูปทรงบุบบิบบูบี้กับแว่นตาดำ สวมใส่ปิดบังโฉมหน้า ติดหนวดเคราปลอมที่เตรียมไว้แต่แรกเพื่อให้คนของกำนันจำไม่ได้ ทำทีเป็นเดินหลังงองุ้มโซเซไปยังท่ารถเมล์ ตีตั๋วเข้ากรุงเทพ เดชบุญที่รอดพ้นหูตาทั้งฝ่ายกำนันและตำรวจสายสืบจากกองปราบพิเศษ เดินทางไปถึงบ้านจัดสรรที่ซื้อไว้โดยสวัสดิภาพ รุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ทุกฉบับพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่ง เรื่องตำรวจจากเมืองหลวงจับมือกับหน่วยทหารบุกเข้ากวาดล้างอิทธิพลเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นซุ้มมือปืนรับจ้าง แหล่งนางโลมใหญ่ใกล้อำเภอเมือง บาร์เหล้า แหล่งซ่องสุมของพวกมิจฉาชีพ รวมทั้งกวาดจับแก๊งค้ายาเสพติดได้ที่บาร์ดังกล่าว กำนันอิทธิพลตลอดจนคนมีสีนอกแถวถูกนำตัวเข้ามาสอบสวนเพื่อขยายผลการจับกุม งานนี้พวกนอกกฎหมายถูกรวบขึ้นรถจิ๊บ จี เอ็ม ซี อันเป็นรถขนาดใหญ่ไปคุมขังหลายคันรถ ส่วนใหญ่เป็นบริวารของกำนันซึ่งถูกส่งไปทำตัวเป็นผู้ขวางขวางข่มเหงคนทำธุรกิจสว่าง แข่งกับธุรกิจมืดของกำนัน ทั้งหมดที่ถูกรวบห้ามเยี่ยมห้ามประกันเพื่อขยายผลในการจับกุมให้ถึงตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเจ้าพ่อยาเสพติดจากทางเหนือ ฝ่ายที่รอดพ้นจากการกวาดล้างอย่างหวุดหวิดก็คือบุญถึงกับลูกเมีย แม้จะปลอดภัยแล้วเพราะกำนันคงไม่ซัดทอดมาถึงพวกตนเป็นแน่ แต่สองผัวเมียก็มึนตึงกันโทษฐานที่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ไม่ยอมบอกให้ลูกให้เมียได้รู้ด้วย กว่าจะอธิบายให้พันนีเข้าใจได้ว่าเป็นเสียงเตือนจากอนาคต ของผู้ทรงกสิณอภิญญาสมาบัติ เหลือวิสัยที่จะเอาไปพูดให้ใครเชื่อได้ ชั่วโมงนั้นระหองระแหงกันนานพอดู จนกระทั่งมีข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ทุกฉบับประโคมข่าวว่า ระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวกำนันจอมอิทธิพลไปฝากขังรอการขึ้นศาล มีไอ้โม่งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางมา คนซ้อนท้ายยิงปืนแม่นเป็นจับวางเปรี้ยงเดียวตัดขั้วหัวใจกำนัน ขาดใจตายทันทีโดยไม่ทันส่งเสียงร้องก่อนที่จะเร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็วกว่าตำรวจจะไหวตัวได้ทันคนร้ายก็หายเข้ากลีบเมฆไปเสียแล้ว ทางตำรวจเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัดตอน ฆ่าซะก่อนที่กำนันบรรเลงจะยอมรับสารภาพ ว่าใครชักใยอยู่เบื้องหลัง จอมบงการใหญ่จึงส่งมือปืนระดับพระกาฬมาฆ่าปิดปากซะก่อน พันนีเสียใจในการจากไปของผู้บังเกิดเกล้า ร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด แต่ยอมรับกับความจริงได้ว่า บุญถึงไม่ได้รู้เห็นเป็นใจกับฝ่ายผู้รักษากฎหมายแต่เป็นหลวงพ่อต่างหาก ที่เห็นเหตุการณ์ในอนาคตได้จริงๆสามียอมกลับตัวกลับใจก็ด้วยคำเตือนสติของท่าน ทำให้อพยพครอบครัวออกมาพ้นวิกฤตการณ์ได้ทัน แต่ว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ของคนเคยอยู่นอกกฎหมายนี่มันยากสิ้นดี งานสุจริตมีรายได้เพียงน้อยนิดเทียบไม่ได้เลยกับงานทุจริตที่ทำเดี๋ยวเดียวก็ได้เงินก้อนใหญ่ บัดนี้สัมปทานการเดินรถก็ถูกยึดคืนเป็นของรัฐ อาคารบ้านเรือนถูกนำไปขายทอดตลาดเพราะถือได้ว่ามาจากการทำผิดกฎหมาย ชีวิตนับแต่นี้ก็คงจะลำบากแทบเลือดตากระเด็นเพื่อชดใช้กรรมชั่วที่เคยร่วมกันก่อไว้ครับ